สถานีบ้านมะค่า ผู้โดยสารโปรดลงจากขบวนรถตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระ
โอ้
ที่นำติดตัวมา นำลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนนะครับ ที่สถานีบ้านมะค่า เมื่อขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีบ้านมะค่าไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีดงพลอง สถานีโนนสูง เป็นสถานีต่อไปครับ
ดีครับดี ดีครับ
สถานีบ้านดงพลอง สถานีสถานีบ้านดงพลองลงจากขบวนรถกรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่ตอนนี้อยู่ในชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถดีเซลรางธรรมดาเที่ยวล่องขบวนที่สี่สามศูนย์รับส่งผู้โดยสารจากสถานีชุมทางบัวใหญ่ปลายทางสถานีนครราชสีมาครับ
ดีครับซ้ายดี
ขบวนรถที่นี้หมดจากสถานีบ้านดงพลองไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีโนนสูง ต่อไปสถานีบางมะค่านะครับ สามเก้าสามเก้า สามเก้ารับทราบ ดงพลองขบวนสี่สามศูนย์ออกวัดดงพลองสามสิบเก้าชาร์จลงสถานีสถานีใหม่ที่เรียบร้อยครับ
มาตามคำเรียกร้องนะครับกับเสื้อยืดสกรีนลาย เอฟ ซี รฟทในโอกาสครบรอบ ห้าหมื่น Subscribe เนื้อผ้าทำจากผ้าคอตตอนเกรด A สกรีนลายหน้าหลัง ด้านหน้าภาพตัดลายเส้นหัวรถจักร จี อี สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ และสัญญาณเตือนข้ามทางรถไฟ พร้อมอักษรย่อ เอฟ ซี รฟท ด้านหลังภาพวาดลายเส้นหัวรถจักรไอน้ำคันแรกของประเทศไทย ซึ่งใช้ลากจูงขบวนรถไฟพระที่นั่ง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองสี่สามเก้า พร้อมด้วยรถลำเลียงฟืน อักษรย่อ รฟล คือกรมรถไฟหลวงแห่งกรุงสยาม ราคาตัวละ สองร้อยห้าสิบ บาท แถมฟรีภาพรถไฟสวยๆ จาก เอฟ ซี รฟท สั่งจองเสื้อ เอฟ ซี รฟท ห้า ตัววันนี้ แถมฟรีกระเป๋าผ้า เอฟ ซี รฟท สกรีนลายหน้าหลังจำนวน หนึ่ง ใบ สั่งจองได้แล้วที่เพจ เฟซบุ๊ก สุรเสียงพลับพลาสวรรค์ โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สาม หก หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง แล้วอย่าลืมมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในช่องของพวกเราด้วยกันนะครับ